สิ้นสุดการรอคอยแล้วครับสำหรับ Ameritech Precut Software ที่สามารถตัดร่วมกับเครื่องตัดมิมากิครับทำให้ทุกอย่างของงานปกป้องเป็นเรื่องง่ายที่สุดนะครับ สิ้นสุดการรอคอยแล้วครับสำหรับ Ameritech Precut Software ที่สามารถตัดร่วมกับเครื่องตัดมิมากิครับ วันนี้อุบลราชธานีที่แรกที่เดียวของอุบลที่จะได้ใช้ซอฟต์แวร์นี้นะครับ แน่นอนว่ามันตอบโจทย์อะไรบ้างที่ผ่านมาก็ ใช้ตัว CorelDRAW แล้วก็ AI ตัดอยู่ มันก็มีความ หลากหลายนะครับเอาไม่เป็นไรครับ วันนี้ผมจับยัดเข้ามาอยู่ในซอฟต์แวร์ Ameritech Precut Software ในนาม Smart Cut Software เรียบร้อย สามารถรองรับเครื่องตัด Graphtec Mimaki Ganner แน่นอนพี่กู๊ดเขามีเครื่องตัดมิมากิทำให้ทุกอย่างของงานปกป้องเป็นเรื่องง่ายที่สุดนะครับ แน่นอนว่าความพิเศษของไอ้เจ้าตัวนี้คืออะไรบ้างครับ ตัดฟิล์มใสกันรอย นี่ข้างหน้านี่ครับ ฟิล์มสีกันรอยครับ ที่นี่มีแล้วนะครับ Ameritech TPU Color มีทุกเฉดสีครับ ทุกความต้องการว่าจะเป็นแฟชั่น อยากเสริมดวงเสริมหล่อเสริมความงามมีครบที่นี่ครับ นอกจากเป็นสีแล้วยังกันรอยได้ด้วย รับประกัน 5 ปีเต็มนะครับ ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ ย้ำนะครับ ไม่ใช่สติกเกอร์ เป็น TPU ฟิล์มใสกันรอย เกิดมาเพื่อตอบสนองความต้องการของท่านที่อยากจะ ได้สิ่งที่อยากได้ ได้ความป้องกันด้วยนะครับ ก็มาที่นี่ Good Wash Wax อ่ะกลับมาที่ตัวซอฟต์แวร์ของเรานะครับ มันพิเศษอย่างไร Ameritech Precut Software ตัดฟิล์มใสกันรอย ฟิล์มกรองแสง ฟิล์มสีกันรอย แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ accessory ต่างๆ มือถือนาฬิกา มีครบหมดนะครับ Good Wash Wax สำหรับใครที่อยากรู้ว่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่ตัวเมืองอุบลราชธานีนะครับ ที่นี่เอารถมาใช้บริการ มีอาหารเครื่องดื่มไว้บริการครบนะครับ เอารถมาใช้บริการนั่งรอจิบกาแฟสำหรับ คนที่อยากรู้ว่าที่นี่มีอะไร มีงานแบบไหนสามารถเข้ามาดูงานที่หน้าร้านได้เลยนะครับพี่กู๊ดอยู่ตลอดเวลาครับ อธิบายชัดเจน งานทุกอย่างเนียบกริบครับ เรียกได้ว่าเป็นเบอร์หนึ่งของอุบลราชธานี ในนามตัวแทนของ Ameritech Thailand มาใช้บริการได้เลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน Good Wash and Wax อุบลราชธานี สวัสดีครับ